มาต่ออีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบัตรประชาชนไปเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของบัตรประชาชนใบเดียวครับ
ครับ อืม
เรื่องของสิทธิที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งในการเข้าถึง สิทธิพื้นฐานเลยนะนั่นก็คือเรื่องของการรักษาได้ทุกที่นะครับตอนนี้ก็เดินหน้าสู่เฟสสองแล้วนะครับคุณผู้ฟัง
ครับ อืม
ก็มีจังหวัดเพชรบูรณ์นครสวรรค์สิงห์บุรีสระแก้วหนองบัวลำพูนครราชสีมาอำนาจเจริญแล้วก็พังงานะครับ มีการเดินหน้า บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ระยะที่สองนะครับในแปดจังหวัดเนี้ยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็ตั้งเป้าจะทำการ kick off นะในเดือนหน้านี้นะครับมีนาคมก็จะมีเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับคุณผู้ฟังประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ส่วนบุคคล โรงพยาบาลในสังกัดนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนนะครับแปดจังหวัด รวมทั้งสิ้นเนี่ยเก้าสิบหกแห่งนะครับจะได้ดำเนินการครบถ้วนแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นจังหวัดนำร่องในระยะที่สองนี้นะครับแล้วก็มีความพร้อมนะดำเนินการอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็จะมีการเร่งจัดทำข้อมูลในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ฟังให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่แปดจังหวัดเนี้ย ได้เข้าใจเกี่ยวกับการเข้ารับบริการผ่านโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ แล้วก็มีการออกหน่วยบริการประชาชนในการยืนยันตัวตนหรือว่า Health ไอ ดี เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงการรักษาด้วยนะครับย้ำอีกครั้งเนี่ยมีแปดจังหวัดมี ที่เป็นเฟส
เฟสสอง
สองนะครับเพชรบูรณ์นครสวรรค์สิงห์บุรีสระแก้วหนองบัวลำพูนครราชสีมาอำนาจเจริญแล้วก็พังงานะครับ